การจัดการความรู้ของกองความปลอดภัยและอาชีวอนามัย หน่วยงานได้จัดทำแผนดำเนินงานด้านการจัดการความรู้ รวมไปถึงแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ และได้สื่อสารให้ทุกคนในหน่วยงานได้รับทราบดังนี้ ทีมที่หนึ่ง รับผิดชอบการจัดการความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย เพื่อใช้เผยแพร่ให้ความรู้กับพนักงานและลูกจ้าง เช่น การจัดหาความรู้ส่งกองประชาสัมพันธ์ เพื่อประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย และลงในวาไรตี้ รวมไปถึงใช้ความรู้ดังกล่าวในการจัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัย ทีมที่สอง รับผิดชอบการจัดการความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานภายในกองความปลอดภัย เพื่อพัฒนาระบบงานของหน่วยงานและองค์กร ภายใต้การควบคุมดูแลของหัวหน้ากองความปลอดภัย เช่น การจัดทำระบบเช็คจำนวนคนตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย เพื่อนำมาใช้ในองค์กร โดยเริ่มจากอาคารสำนักงาน ปัจจุบันหน่วยงานได้นำระบบดังกล่าวไปปรับใช้ที่อาคารโรงพิมพ์ โดยสามารถใช้งานระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานตามแผนการจัดการความรู้ของหน่วยงาน ประกอบด้วย สาม หัวข้อ ได้แก่ หนึ่ง การจัดกิจกรรมด้านการจัดการความรู้ในหน่วยงาน โดยในทุกๆเดือน หน่วยงานจะมีการจัดการแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพื่อให้เป็นไปตามแผน สอง การเข้าร่วมกิจกรรมการจัดการความรู้ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน นอกจากการเข้าร่วมกิจกรรมภายในหน่วยงาน บุคลากรต้องเข้าร่วมกิจกรรมภายนอกหน่วยงานด้วย เช่น การเข้าร่วมงาน เค เอ็ม Day การเข้าร่วมประกวดตามโครงการต่างๆของสำนักงาน หรือการร่วมพิธีมอบรางวัลเป็นต้น นอกจากนี้กองจป.ยังสนับสนุนการดำเนินงานของ เค เอ็ม เช่น เป็นตัวแทนการถ่ายทำคลิปความรู้ขององค์กร เพื่อเผยแพร่ทั้งภายในและภายนอก ร่วมเป็นทีมงาน ทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการถ่ายทอดความรู้ขององค์กร มีการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดตามความเหมาะสมในแต่ละปี สาม การรายงานผลการดำเนินงาน หน่วยงานมีการจัดการประชุมทุกเดือน เพื่อนำเสนอผลงาน และมีการสรุปผลงานในทุกไตรมาส เพื่อรายงานผลการดำเนินงานไปยังงานจัดการความรู้ต่อไป การมีส่วนร่วมของผู้บริหารและบุคลากรในหน่วยงาน บุคลากรในหน่วยงานต้องมีส่วนร่วมในการจัดการความรู้ทั้งภายในและภายนอก สำหรับการจัดการความรู้ที่เกี่ยวกับองค์กร ต้องมีการจัดการรายงานผู้บริหารตามสายงาน ให้ผู้บริหารพิจารณา รับทราบ และสื่อสารผู้เกี่ยวข้องต่อไป ในทุกไตรมาส หากผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผน หัวหน้ากองจะมีการมอบรางวัล เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับบุคลากรในหน่วยงานต่อไป ผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินงานตามแผนการจัดการความรู้ของหน่วยงาน ได้แก่ หน่วยงานมีแหล่งความรู้ที่สามารถนำมาใช้ประชาสัมพันธ์ได้อย่างต่อเนื่อง หน่วยงานมีการนำความรู้ที่ใช้ประกวดนวัตกรรมมาต่อยอดในการดำเนินงาน ได้แก่ การพัฒนาระบบตรวจเช็คจำนวนคนกรณีฉุกเฉิน ซึ่งปัจจุบันยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนำความรู้ของหน่วยงานมาสนับสนุนงานด้าน เค เอ็ม เช่น การจัดทำคลิปความรู้ด้านความปลอดภัย เพื่อใช้ในการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกองค์กร ทั้งนี้ ผู้ที่สนใจแหล่งความรู้ของกองความปลอดภัยและอาชีวอนามัย สามารถค้นหาความรู้ต่างๆ ได้ทางช่องทางอินทราเน็ตของสำนักงาน โดยที่คลิกไปที่ไอคอนกองความปลอดภัยและอาชีวอนามัยค่ะ